มาว่ากันถึงเรื่องของ ร่างทรงกันดีกว่าครับเข้าแบบนี้ร่างทรงเนี่ยแหมมันปล่อยตัวอย่างมาแล้วมันก็มายั่วให้อยากแล้วก็ไม่ได้จากไปนะฮะแต่ก็ไม่ให้เราดูสักทีนะครับเพราะว่าสถานการณ์โควิด gdh ก็ปล่อยข่าวอยู่อย่างเดียวปล่อยตัวอย่างเสร็จก็บอกว่าเกาหลีจะฉายวันนั้นเกาหลีก็กระแสดีประมาณนึงเกาหลีฉายเสร็จก็จะไปฉายสิงคโปร์วันนี้สิงคโปร์ก็กระแสดีประมาณนึงมีไต้หวันอีกแต่ไม่ยักก็มาฉายบ้านเราสักทีครับเข้าใจได้ที่ยังไม่มาสักทีเนี่ยเป็นเพราะว่ามันมีสถานการณ์โควิดแล้วก็อยากจะฉายในโรงภาพยนตร์คือหลังจากคุยกับผู้กำกับเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณโต้งแกพูดชัดๆเลยครับว่าแกคุยกับทางค่ายแล้วว่ายังไงก็ไม่มีทางลงสตรีมมิ่งเพราะว่าหนังเรื่องนี้ทำมาเพื่อฉายบนโรงภาพยนตร์เพราะว่า detail มันเยอะเขาใส่ต่างๆนานาลงไปในหนังเป็นแบบรายละเอียดเต็มไปหมดเลยครับดังนั้นแล้ว ไม่เคยมีความคิดนี้อยู่ไม่เคยมี choice นี้อยู่สำหรับเรื่องหนังเรื่องร่างทรงนะครับมีอยู่ปัจจัยเดียวก็คือหาเวลาที่เหมาะสมแล้วก็ปล่อยหนังเรื่องนี้มาฉายนะครับสุดท้ายได้ฤกษ์ฉายในสัปดาห์นี้นะครับตุลาคมเป็นปลายเดือนพอดีเลยซึ่งถือว่าเป็นจังหวะดีครับมันก็ตรงกับฮาโลวีนนะครับอะไรต่อมีอะไรก็ดูประเหมาะเจาะไปหมดจังหวะที่โรงหนังก็เปิดมาได้สักระยะหนึ่งคนเริ่มจะเคยชินแล้วก็กลับมาดูหนังในโรงเราเห็นตัวเลขเราก็เห็นแล้วแหละครับว่าโอ้ทุกคนอยากดูแล้วทุกคนก็มาดูในโรงภาพยนตร์ตัวเลขเปิดตัวใช้ได้นะครับผมเองเป็นอีกหนึ่งคนที่รู้สึกว่าอยากดูมากๆสำหรับหนังเรื่องร่างทรงมันมีองค์ประกอบหลายอย่างครับที่ทำให้เราอยากดูหนังเรื่องนี้คุณโต้งเองก็ใช่แหละแน่นอนเพราะว่าเราตามหนังแกมาเนี่ยเราเห็นเลยว่าคนทำหนังคนนี้คืออีกหนึ่งคนที่ ใส่ใจและทำหนังออกมาได้อย่าง ไม่เคยผิดหวังครับแกทำไม่ว่าจะทำตลกทำผีทำอะไรก็ออกมาดีตลอดแล้วโอ้โหต้องบรรจงกลับมาทำหนังผีเนี่ยมันต้องดูถูกไหมฮะแล้วเป็นหนังผีที่ได้โปรดิวเซอร์ชาวเกาหลีเป็นผู้กำกับจาก The Wailing มาเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยนาฮงจินผมชอบ The Wailing ครับ ผมชอบ Slow Burn ผมชอบหนังผีแบบใหม่ผมไม่ได้รังเกียจหนังผีแบบ Conjuring นะครับแต่รู้สึกว่า ไวยากรณ์หนังผีแบบ Conjuring มันเริ่มซ้ำๆวนๆละมันหาทางไปลำบากแต่ไอ้ slow burn ยุคใหม่เนี่ยโอ้โหไม่ว่าจะเป็น Hereditary เป็น It Follow หรือว่าอื่นๆอีกมากมายเนี่ย The Wailing ด้วยมันตื่นเต้นฮะดูแล้วมันแบบ มันเหมือนกับได้เข้าไปสำรวจโลกอะไรบางอย่าง แล้วเราก็ได้ค่อยๆทำความรู้จักกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเหล่านั้นลงไป ในตลอดเวลาที่เราได้ดูยิ่งได้เห็นรายละเอียดมาผสมกับเรื่องความลับที่อยู่ในหนังแล้วก็มีการค่อยๆเฉลยแล้วก็นู่นนี่นั่นออกมาเรื่อยๆเนี่ยผมรู้สึกถูกจริตผมต้องบอกแบบนี้ผมรู้สึกถูกจริตกับวิธีการเล่าหนังสยองขวัญแบบนี้แล้วมันพอดีเลยฮะเพราะว่าคุณโต้งแกพูดชัดๆเลยว่าใช่ครับผมจะทำคือผมไปดูพวก Hereditary ดูไอ้ The Wailing มาแล้วมัน ปลุกผมทำให้ผมอยากจะทำหนังผีขึ้นมาเพราะว่าเฮ้ยมีแนวทางใหม่ในการทำหนังสยองขวัญซึ่ง ร่างทรงเป็นแบบนั้น ประกอบกับอีกหนึ่งปัจจัยคือผมเองเนี่ยผมชอบดู found footage หรือว่าหนังที่ถ่ายทำราวกับเป็นสารคดี ผมรู้สึกว่ามันดูจริงดีมันดูแบบว่ามีกลิ่นที่น่าสนใจดีซึ่งร่างทรงก็เลือกที่จะทำอะไรแบบนั้นครับองค์ประกอบเหล่านี้มันโอ้มันช่างหอมหวานเหลือเกินมันช่างชวนให้ตั้งความหวังกับหนังเรื่องนี้เหลือเกิน เรื่องผีเรื่องร่างทรงอีกมันก็เป็นประเด็นที่ผมสนใจ พอไปดู ผมจะบอกว่าหนังเนี่ยยิ่งเราตั้งความหวังมากเท่าไหร่ โอกาสผิดหวังมันสูงมากเท่านั้นนะครับ ยิ่งเราเห็นตัวอย่างแล้วเรารู้สึกว่าอันนี้อยากดูเพราะมันจะต้องมีอย่างนั้นอย่างนี้แน่เลยเราอยากจะเห็นอันนั้นอันนี้เต็มไปหมด เราเต็มไปด้วยความคาดหวังนะครับคนที่เข้าไปดูหนังแล้วเต็มไปด้วยความคาดหวัง โอกาสที่จะออกมาด้วยความผิดหวังเนี่ยผมว่าน่าจะสูงกว่าโอกาสที่จะออกมาแล้วสมหวังเพราะความคาดหวังมันสูงจนบางทีอาจจะสูงเกินไปครับ แต่สำหรับร่างทรง ผมจะบอกเลยครับว่า สำหรับผมเอง ผมสมหวังว่ะ ขนาดตั้งความหวังสูงแล้วนะ ผมยังสมหวังเลยอะกับไอ้หนังเรื่องร่างทรงเนี่ยแล้วยิ่งกว่าสมหวังก็คือผมว่าเขาไปเกินกว่าที่เราคาดหวังไว้ด้วยซ้ำไปครับ ผมไม่รู้ว่าคนอื่นรู้สึกยังไงกับหนังเรื่องนี้นะครับแต่ว่าสำหรับผมเองบรรยากาศของหนังมัน คือเขาเลือกจะทำ slow burn เขาเลือกจะสยองขวัญแบบเน้นบรรยากาศ แต่มันก็ไม่ได้ช้าและไม่ได้ art จนเกินไปนักครับ ใครดู พวก It Follow หรือว่า Hereditary เนี่ย Hereditary นี่น่าจะเป็นสุดทางผมว่านะ มันน่ากลัวไหมมันน่ากลัว แต่มันก็มีความชวนงงอยู่ครับในขณะที่ ความชวนงงของ Hereditary เนี่ยมันทำให้เราสับสนว่ามันเกิดอะไรขึ้นว่ามันคืออะไรไอ้นี่มันอะไรกันแน่วะเนี่ย ไอ้ความสับสนที่ว่านี่แหละครับมันดึงเราออกมาจากความสยองขวัญของหนังแต่ร่างทรงไม่ได้เป็นแบบนั้นเรื่องมันง่าย ผมว่าเรื่องมันง่าย แล้วมันชวนติดตามเรื่องมันก็คือ การเปลี่ยนผ่านร่างทรง ก็เกิดเหตุอะไรขึ้นเราก็ได้ดูสถานการณ์นั้นตามติดไปเรื่อยๆเลยครับในระหว่างเรื่องก็มีการเริ่มผูกปมแล้วก็ ค่อยๆให้รายละเอียดเรามาทีละอย่างครับเพื่อจะพยายาม เฉลยปมต่างๆที่เขาผูกเอาไว้เฉลยจะบ้างหลอกบ้างอะไรก็ว่ากันไปตลอดทั้งเรื่องแต่ว่า มันยิ่งทำให้ชวนติดตามครับแต่ ผมว่าผมเข้าใจ ว่าทำไมคนรู้สึกว่า ประมาณ 50% แรกไม่มีปัญหานะแต่ว่าไม่ 50ดิผมว่าสัก 60 เกือบ 70% แรกไม่มีปัญหานะออกจะชอบด้วยความเป็นแบบด้วยเสียงแบบเอกฉันท์ด้วยซ้ำไป แต่ว่า ทำไมช่วงท้ายๆมันถึงเริ่มมีเสียงแตกว่าไม่ชอบ ผมบอกได้แบบนี้ฮะแบบที่ไม่สปอย คือมันมีทางแยกนะครับ เล่ามาพอเรื่องเล่ามาจนถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันมีทางแยกว่าจะไปทางไหนว่าจะไปเดินไปแบบ เดิมเดินไปแบบ A เดินไปแบบ A หรือเดินไปแบบ B ดี ผู้กำกับเขาผมว่าเขาคิดดีแล้วเขาก็เลยเลือกเดินมาทางนี้ครับ มันไม่ได้ทำออกมาแล้วไม่ดีนะครับแต่เขาก็เลือกเดินทางเสี่ยงพอสมควร เพราะว่ามันเสี่ยงว่าคือถ้าไปแบบช่วงต้นจนจบเรื่องแล้วก็ค่อยๆแล้วก็เฉลยแล้วก็คลี่คลายแล้วก็อ๋อมันเกิดเหตุนี้เพราะแบบนี้นี่เองแล้วก็เจ้าเข้า ตอนท้ายแล้วก็จบไปแบบเหมือนคล้ายๆกับหนังสืบสวนสอบสวนแบบนั้นนะครับ มันก็น่าจะเคลียร์ดีชัดดี แต่ บังเอิญผู้กำกับเขาไม่ได้เลือกทางนั้นฮะ เขาไม่ได้อยากไปทาง ลาดยางมะตอยเรียบๆนะฮะเขาอยากไปออฟโรดนะครับ ขรุขระ เขาก็เลยเลือกที่จะ เลี้ยวแล้วออกไปในเส้นทางที่มันป่าๆหน่อยฮะ <laughs> มันถึงอกถึงใจหน่อยมันแบบมันแปลกคือแบบโหพาเรามาถึงตรงไหนวะเนี่ยอะไรแบบเนี้ย อันนี้ถือว่าเสี่ยงอันนี้ถือว่าเสี่ยงผมว่านะเพราะว่าดูแล้วรู้เลยตอนดูอยู่นี่รู้สึกเลยครับว่าโอ้โห มึงมาถึงตรงนี้เนี่ย เสี่ยงมากเลยนะที่จะมีหลายคนรู้สึกว่า มันสามารถใช้คำว่าออกทะเลได้ฮะ สามารถใช้คำว่าออกทะเลได้มันไปไกลฮะมันไปไกลจากสิ่งที่เขาพยายามเล่ามาต้นเรื่องพอสมควรนะฮะดังนั้นแล้วมันก็เลยเกิดเสียงแตกว่ามีทั้งคนชอบและไม่ชอบผมไม่ได้หมายถึงตอนจบของเรื่องนะครับ แล้วก็ไม่ได้หมายถึงว่ามันห่วยนะครับ ผมไม่มีปัญหานะครับกับเวที่เขาไปตรงนั้น มัน เขาเลือกอ่ะผมว่าเขาเลือกอันนั้นเพราะว่าเขาอยากจบแบบนี้นะครับ คือถ้าจบแบบ ผมเองผมว่าผู้กำกับเลือกถูกด้วยซ้ำไป เพราะว่าอะไรเพราะว่า ตลอดระยะทางช่วงปี2ปีที่ผ่านมานี้เนี่ยเราก็ไม่ได้ดูหนังในโรงมากนักนะครับแต่ว่าผมว่าเรานับย้อนกลับไปได้ 5-6 ปีเลยครับ มีไม่มากนักครับกับหนังที่ เราอยู่ในโรง แล้วพอเราดูไปเรื่อยๆเราลุ้นกับมันเราตื่นเต้นกับมันมันเริ่มเหมือนจะเฉลยทำท่ายึกยึกยักยักแล้วจะตอบยังไงดีแล้วก็โอ้ทุกอย่างก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ แล้วพอตอนจบเนี่ยภาพยนตร์โดยบรรจงปิสัญธนะกูลขึ้นเนี่ย ทุกคนรับรู้พร้อมกันว่าหนังจบแล้วเนี่ยมีไม่เยอะเท่าไหร่ครับที่เราจะได้ยินเสียงฮึมฮัมขึ้นมาหลังจากเครดิตขึ้นทันที ฮึมฮัมที่ว่าเนี่ย มันคือการสนทนากันในโรงทันทีครับว่าเอ้ยยังไงวะไอ้มันทำมันเกิดมันเกิดอันนี้ขึ้นวะเฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนั้นแบบนี้เนี่ยทุกคนรู้สึก พอหนังจบทุกคนรู้สึกอยากจะคุยกันขึ้นมาทันทีเนี่ยผมว่าไม่เยอะนักแต่ว่า ร่างทรงทำได้ครับ ร่างทรงทำได้แล้วผมรู้สึกว่ามันมีคือผู้กำกับเลือกแบบนี้ฮะผู้กำกับเลือกแทนที่จะเล่าไปจนถึงจุดที่มันเป็นไคลแม็กซ์ของปมปัญหาของเรื่องแล้วก็พอถึงปมปุ๊บเรามาคลี่คลายกันดีกว่าแล้วก็ค่อยๆถอดทีละเปลาะภาพจิ๊กซอว์ภาพใหญ่ภาพจิ๊กซอว์ที่ถูกเติมเข้ามาเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆชัดขึ้นเรื่อยๆจนเคลียร์ตอนท้ายแล้วก็จบ แต่ว่า เขาเลือกอันนี้เขาเลือกอีกแบบฮะเขาเลือกที่จะ ให้หลักฐาน A ให้หลักฐาน B ให้หลักฐาน C ให้หลักฐาน W ให้หลักฐานกอไก่ให้หลักฐานขอไข่ แล้วจบ แล้วมึงไปว่าเอาเอง ผมดันชอบแบบนั้น เพราะว่าอะไรเพราะว่าโอ้โหแบบนี้เท่ากับว่าหนังจบ แล้ว สามารถเป็นไปได้อีกหลายอย่างเลยนะ ผมสามารถไปต่อในหัวตัวเองได้นะว่าโอ้ยอันนี้มันเป็นเพราะว่าแบบนี้เพราะว่าป้าอันนี้อันนี้เนาะมิ้งอย่างนี้อันนี้เป็นแบบนี้อันนั้นเป็นแบบนั้นแล้วก็ต่อโครงสร้างต่างๆที่มันยังเหลือพื้นที่ให้เรานะครับเขาเหลือให้เราเยอะ <laughs> สำหรับบางคนอ่ะผมใช้คำนี้ผมว่าดี ตอนจบเนี่ย เขาเหลือพื้นที่ให้คนดูได้คิดต่อซึ่งผมชอบแบบนั้นมาก แต่สำหรับบางคนเนี่ย ผมคิดว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าพื้นที่ที่ผู้กำกับเหลือไว้ให้คิดต่อเนี่ยมันเหลือเยอะไปหน่อยครับ ซึ่งไม่ผิดนะฮะไม่ได้ผิดและไม่ได้จะบอกว่าคนที่รู้สึกว่าโอ้โหเหลือให้คิดเยอะจังเลยตอบเคลียร์ไปเลยไม่ดีกว่าเลยเนี่ย ไม่ได้บอกว่าคนที่รู้สึกว่ามันไม่เคลียร์เนี่ยเขาดูหนังไม่เป็นนะฮะแต่ว่า จริตของผู้ชมมันต่างกันครับ ผู้กำกับเป็นคนเลือกว่าดีที่สุดสำหรับงานที่เขาเขียนมาเนี่ย ควรจะเป็นแบบไหน สำหรับผมผมว่าถ้าร่างทรงจบแบบเคลียร์ เฉลยชัดเจนไม่ทิ้งช่องว่างให้ผมคิดเลยเนี่ยผมคงจะไม่ชอบหนังเรื่องนี้เท่าไหร่ผมชอบให้มีพื้นที่ให้ผมเยอะๆหน่อยครับแล้วเรารู้นะว่าทำเหลือไว้ขนาดนี้ไม่ได้เหลือไว้เพื่อทำหนังภาคต่อแต่เหลือไว้ให้ทุกคนทำภาคต่อในสมองตัวเองเอง มันสนุกฮะมันแบบนี้มันสนุกดีมันดูรับใช้ความเป็นศิลปะภาพยนตร์ดี ความจริงของเรื่องนี้ไม่ได้มีหนึ่งเดียวอ่ะ เพราะผู้กำกับตั้งธงมาว่าเขาตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องร่างทรงว่าตกลงร่างทรงเนี่ย ยังไงนะ ดังนั้น ใครที่จะเป็นคนหาคำตอบว่าร่างทรงยังไงนะ น่าจะเป็นคนดูฮะที่ต้องหาคำตอบนี้เอง ซึ่งผมว่าจบแบบนี้ ถือว่า สำหรับผมผมว่าเขาเลือกถูกนะฮะผมว่าสำหรับผมผมถือว่าเขาเลือกถูก นั่นคือเรื่องโครงสร้างของหนังกับความเป็นแบบว่าภาพยนตร์นะฮะซึ่ง ถูกใจและดีงามมากแต่นะไม่มีแต่ไม่มีแต่เลยคนจะหาว่า อวย ชื่นชมอะไรกันนักหนามีอีกสองเรื่องที่ควรจะพูดถึง เรื่องความสยองขวัญ ความน่ากลัว ผู้กำกับบอกกับผมฮะเราคุยกันเราสัมภาษณ์กัน ออนไลน์เนาะว่าหนังเรื่องนี้เป็น slow burn เขาพูดคำนี้ชัดเจนฮะว่าเราเลือกจะเป็นทางนี้ไม่ว่าคนดูจะชอบหรือไม่ก็ตามแต่เราอยากเสี่ยงทำทางนี้ครับ พอเขาบอกเป็น slow burn ไม่ได้จะมาทาง Conjuring ไม่ได้จะมาทางโชงชาง เราก็ตั้งโหมดนั้นฮะการดูหนัง slow burn เราต้องห่อฮะ เราต้องห่อตัวเองดีๆ เราก็ค่อยๆให้มันเผาเราไปเรื่อยๆ ซึ่งร่างทรงทำแบบนั้นฮะ เริ่มมีเหตุการณ์เกิดขึ้น มิงเริ่มมีความเปลี่ยนแปลง แล้วก็เกิดเหตุนู้นเกิดเหตุนี้กัดกินคนดูไปช้าๆค่อยๆเผามัน แต่พอผ่านไปประมาณ 70% นะฮะ เหมือนคุณโต้งเร่งแก๊สนะฮะ <laughs> คือมัน slow burn อยู่นะครับมัน slow cook อยู่นะฮะทุกอย่างกำลังค่อยๆ ปุ๊บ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 เผาคนดูอย่างช้าๆแล้วอยู่ๆพี่เร่งแก๊สแบบกลายเป็นเตาหัวฟู่นะครับ กูแทบจะตายห่าอยู่ในโรงเลยครับ <laughs> ผมว่า ไม่ผิด แต่ผมตั้งโหมดผิดผมตกใจ ใครดูแล้วน่าจะเข้าใจฮะว่าไอ้โหมันเร่งแบบตอนมันเร่งมันเร่งมากนะฮะ ตอนมันเร่งมันเร่งแบบ น่ากลัวจริงๆ <laughs> น่ากลัวน่ากลัวจริงๆน่ากลัวจริงๆแล้ว ผมว่าผมไม่ได้ดูหนังผีแล้วรู้สึกว่าอันนี้มันน่ากลัวขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยนานมากฮะ มันไม่ได้ดูอะไรแบบนี้มานานมากแล้วซึ่ง เป็นประสบการณ์เป็นประสบการณ์ในการถือว่าเป็นประสบการณ์ในการชมภาพยนตร์ที่น่าสนใจจริงๆฮะแล้วน่าสนใจแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นไปกับมันจริงๆอันหนึ่งอันนั้นเป็นแต่เป็นเรื่องของความน่ากลัว อันนี้เป็นแต่จริงๆอีกอันแต่อีกแต่หนึ่งที่รู้สึกว่า มีปัญหานิดๆมีปัญหานิดๆคือ เรื่องนักแสดงครับ ทุกคนชื่นชม ตัวละครต่างๆที่อยู่ในหนังเรื่องร่างทรง ไม่ว่าจะเป็นป้านิ่ม ไม่ว่าจะเป็นมิง นักแสดงทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีครับ Choice ในการเลือกนักแสดงของ Casting Director รวมถึงตัวผู้กำกับเองเนี่ย เขาตั้งใจครับเขาตั้งใจจะแคสคนที่เราไม่คุ้นหน้าเท่าไหร่เพื่อให้ทุกอย่างมันรู้สึกจริง ใช่ฮะรู้สึกจริง มันรู้สึกจริงจนเรารู้สึกว่าทุกคนน่ะคือตัวละครตัวนั้นคือทุกคนดูจริงจนพอพี่บุญส่งออกมานะฮะ คุณบุญส่งนาคผู้เล่นเป็นตัวละคร ผู้เชี่ยวชาญทางเรื่องไสยศาสตร์อีกหนึ่งคน แกไม่ได้เล่นไม่ดีนะฮะ แกไม่ได้เล่นไม่ดีแกก็เล่นอยู่ในมาตรฐานของแกนั่นแหละแต่ด้วยความที่แกเป็นคนคุ้นหน้า เราคุ้น acting ของแกเราเคยเห็นแกในฐานะนักแสดง โอ้แกดูกลายเป็นนักแสดงที่อยู่ในหนังเรื่องนี้ไปเลยฮะ ซึ่งย้ำว่าแกไม่ได้เล่นไม่ดีนะฮะแต่ว่าโอ้โหคนอื่น มันอยู่ใน casting ที่ จริงจริงนะฮะมันอยู่ใน casting ที่เราเชื่อไปจนหมดแล้ว ผมก็เลยติดนิดๆกับตัวละคร หมอผีอย่างงี้ดีกว่าเรียกว่าเจ้าพิธีตัวละครเจ้าพิธีตัวนี้ อีกหนึ่งอันที่ติด แต่ไม่ได้มากเท่าไหร่แต่รู้สึกว่ามีปัญหานิดๆกับมันตลอดทั้งเรื่องเนี่ย คือเรื่องสไตล์การทำเป็นสารคดีนี่แหละครับ คิดว่ายากเกินไปจริงๆฮะยาก เขาทำได้ดีไหมเขาทำได้ดีมากๆแล้วครับ แต่ว่า สุดท้ายมันก็ไม่ได้ตลอดฮะ สุดท้ายมันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามีคนถ่ายทำสารคดีตลอด มันก็ยังมีบางช็อตบางครั้งที่รู้สึกว่า แหมทีมสารคดีทีมนี้ cinematic มากเลยเว้ย <laughs> กล้องมันไม่ค่อย found footage นะฮะกล้องมันดูแบบ ทำไมทีมสารคดีทีนี้มันดีไซน์ช็อตขนาดนี้วะเนี่ย ผมก็เลยมีปัญหาแล้ว ระหว่างเรื่องอ่ะ พอมันเป็น found footage เนี่ยไอคนถือกล้องมันต้องเป็นตัวละครตัวหนึ่งด้วยถูกไหมฮะ โอ้ผมว่ามันคงใช้งาน มันยากอันนี้มันยากฮะมันยากมากจริงๆ ผมว่าที่ร่างทรงทำเนี่ยก็ดีมากๆแล้วนะฮะแต่ว่า พอมันเป็น found footage อะ มันจะทำยังไงให้หาเหตุผลให้กล้องยัง record อยู่ทั้งที่ สถานการณ์มันกลายเป็นแบบนั้นไปแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยผมว่ามันจะทำให้บางคนติด ผมว่าบางครั้งมันจะทำให้บางคนติด มันเป็นปัญหาแบบนี้กับทุกเรื่องแหละครับ Cloverfield ก็มี คนทำ Cloverfield เองก็พยายามตลอดฮะว่า เราจะบอกยังไงว่าเราบอกคนดูยังไงว่าจะตายห่าอยู่แล้วมึงจะถือกล้องอยู่ทำไมเนี่ย หรือตอนดู REC อย่างเงี้ยครับ เขาก็พยายามหาเหตุผลครับว่าอ๋อที่พี่ช่างภาพเขายังเปิดกล้องอยู่เนี่ยเพราะว่ามันมืดไงเขาก็เลยจะอาศัยกล้องในการเปิดเพื่อดูในความมืดจะอาศัยไอ้ night shot มันอะเพื่อดู แต่มันยากฮะมันยากในการพยายามจะหาตรรกะให้ณเหตุการณ์ที่จะเป็นจะตายก็จะตายห่าอยู่แล้วเนี่ยทำไมกล้องถึง record อยู่ตลอดเวลาแล้วถึงได้ถือในมุมที่มันเหมาะกับการเป็นภาพยนตร์อยู่อย่างนั้นได้ตลอดเวลาเนี่ยอันเนี้ย ผมว่ามันยากมันไม่รู้จะทำยังไง ซึ่งร่างทรงก็แก้ปัญหานี้ได้ มากที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้แล้วฮะแต่ถามว่ามันสมบูรณ์แบบไหมเนี่ย ก็ต้องบอกว่าไม่สมบูรณ์แบบนะฮะ แล้วก็ผมเห็นด้วยกับความรู้สึกของอีกหลายๆคนนะครับว่า เมื่อตัวกล้อง ที่เป็นกล้องสารคดี มันคืออีกหนึ่งตัวละครอ่ะ ตัวละครนี้ซึ่งแทนตาเราด้วยซ้ำไปเนี่ย เขาเกี่ยวพันกับเรื่องน้อยไปนิดนึงนะ เขาเกี่ยวพันกับเรื่องนี้มันเรื่องนี้น้อยไปนิดนึง คือพอคิดอันเนี้ยพอคิดตรรกะเรื่องคนถือกล้องอยู่เนี่ยออกมาว่ากล้องที่ถ่ายอยู่นี้ไม่ใช่ภาพยนตร์ไม่ใช่กล้องภาพยนตร์นะมันมีตัวตนไอคนที่อยู่หน้ากล้องเขาก็เห็นว่ามีคนถือกล้องถ่ายอยู่เนี่ยเพราะมันเกิดหลายๆเหตุการณ์นะครับมันจะเกิดความคิดทั้งไอ้เหี้ยนี่ทำไมไม่ไปช่วยเขาวะ มึงจะถ่ายอยู่ทำไมวะเนี่ยมึงพอได้แล้วมึงวิ่งมึงเอากล้องทิ้งแล้วมึงหนีได้แล้วอะไรแบบมันจะเกิดความคิดแบบนี้อยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าใคร ไม่ได้สนใจไม่ได้สนใจแบบไปจับผิดเขาในประเด็นนี้เนี่ย ก็น่าจะผ่านอันนี้ได้ง่ายๆนะครับก็น่าจะผ่านนี้ได้ง่ายอันนี้เป็นเพียงแค่ข้อสังเกตนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของความรู้สึกหลังจากดูมาว่า คือเราก็จับจ้องเนาะต้องยอมรับตามตรงว่าเราก็จับจ้องพอเขาบอกว่ามันจะเป็นการถ่ายแบบสารคดีเป็น mockumentary คุณโต้งเองก็พูดครับว่ายากมากเลยเพราะมันต้องมานั่งคิดแทนตากล้องว่า เพื่อความสมจริงและเป็นธรรมชาติเนี่ยมันควรจะเป็นแบบไหน เบื้องต้นผมว่าคิดว่าต้องเอาคนที่ไม่ใช่ช่างภาพ ภาพยนตร์มาเป็นคนถือเลยฮะ เพราะว่าช่างภาพหนังยังไงก็จะติดเรื่อง แล้วก็ให้เขาถือไปเลยผมว่านะแต่มันก็จะเสี่ยงเกินไปเนาะคือผู้กำกับไม่ต้องดูมอนิเตอร์ <laughs> แล้วก็ brief เจ้าภาพแล้วก็ว่าไปตามนั้นเลย มันยากฮะมันยากมันยากมันยาก มันยากที่จะทำให้ประเด็นนี้มันสมจริงได้แต่อย่างที่บอกฮะเท่าที่เขาทำมาได้เนี่ยก็ดีสุดๆแล้วล่ะก็ดีมากๆแล้วล่ะผมก็ชื่นชมมากๆแล้วล่ะแล้วก็ อย่างไรก็ตามไม่ว่าเราจะพยายามคิดว่าหนังเรื่องนี้มันมีแผลตรงไหนบ้าง หนังเรื่องนี้มันมีจุดไหนที่เราไม่ชอบบ้างเนี่ย มันก็คือความพยายามในการหาข้อตำหนิขอหาจุดแบบ กูขอหาจุดผิดสักนิดนึงแล้ววะของหนังเรื่องร่างทรงนะฮะแต่ถ้าเราดูรวมๆเนี่ย นี่คือหนึ่งผลงานที่ดีเยี่ยมมากๆนะฮะ production ก็ดีการคิดทุกอย่างก็คิดมาอย่างละเอียดละออมากการแสดงก็ ชอบมากเลยดีมากเลยทุกคนเล่นแบบ ทุ่มเทเรา ผมชอบพูดคำนี้ฮะว่า ในหนังที่เราสัมผัสได้ถึงความตั้งใจของทุกคนที่เขาทำอยู่เนี่ย แค่นี้เราก็รู้สึกว่าโอ้โหแม่งออกมาดีมากเลยอะผู้กำกับนี่เขาตั้งใจขนาดนี้เลยวะเนี่ยโอ้โหนักแสดงเขาทุ่มเทในการสร้างงานนี้ขนาดนี้เลยเนี่ยเมื่อความตั้งใจระดับนั้นของคนหลายๆคนนะครับ มันถูกใส่เข้าไปในหนังอะ งานมันจึงออกมาอย่างที่เราเห็นในร่างทรงครับนั่นก็คืองานมันดูแบบ ผมว่าเราใช้คำว่ามัน world class ได้นะ คือถ้าเราไม่จับผิดกันจริงๆมันจะไม่ใช่เรื่องดีไม่ดีเลยครับมันจะเหลือแต่เรื่องชอบไม่ชอบแล้วล่ะ แต่ในทางที่เขาเลือกจะไปอ่ะ เขาทำออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ ไม่ว่าทางที่เขาเลือกจะไปเนี่ยคุณชอบหรือไม่ก็ตาม ผมพูดคำนี้ผมว่าผมพูดคำนี้ได้ ถ้าเราเข้าใจว่าผู้กำกับอยากเล่าอะไรอันนี้คือดีที่สุดเท่าที่เขาอยากเล่าแล้วครับดีมากนะฮะ นี่คือกลายเป็นหนังสยองขวัญอีกหนึ่งเรื่องที่อยู่ในคอลเลกชันได้ฮะอยู่ในคอลเลกชันได้ หลังจากดูในโรงผมเข้าใจผู้กำกับว่าหนังเรื่องนี้ควรจะดูในโรงภาพยนตร์ใช่ไปดูมาแล้วมันต้องการบรรยากาศทั้งหมดมาห่อหุ้มเราแล้วก็พาเราลงไปในโลกที่เรารู้สึกว่าน่าสงสัยแล้วก็ทำเริ่มค่อยๆทยอยทำความรู้จักกับมันไปยิ่งรู้จักยิ่งสับสนยิ่งรู้จักยิ่งสนใจยิ่งรู้จักยิ่งเกิดปริศนาอะไรต่างๆนานาขึ้นตลอดเวลานะครับ ดูในโรงภาพยนตร์ดี แต่ผมก็อยากรู้เหมือนกันครับว่า ด้วย feeling ของการเป็นหนัง ที่เขาถ่ายแบบ mockumentary อ่ะ เมื่อเรามาดูในสื่อที่มันเหมาะสมอ่ะคือ mockumentary แบบนี้เนี่ย เวลาเราดูสารคดีเรามักจะไม่ดูในจอภาพยนตร์ถูกไหมฮะ เรามักจะดูสารคดีแบบเนี้ย ในจอโทรทัศน์ โอ้ถ้าถอดมันออกมาเป็น อยู่ในโทรทัศน์จริงๆเนี่ย มันอาจจะได้อีกอารมณ์หนึ่งนะฮะมันอาจจะได้อีกอารมณ์หนึ่งดังนั้นรอดูเลยครับรอดูใจอยากจะไปเก็บนะฮะเพื่อจะไปเก็บรายละเอียดของร่างทรง แต่ไม่ไหวแล้วฮะถ้าจะต้องผ่านสิ่งเหล่านั้นอีกรอบนึงเนี่ย ผมแพ้ทางฮะผมกลัวฮะพูดตรงๆผมกลัวติดตาครับติดตาติดยายมากเลยฮะ <laughs> ดังนั้นแล้ว พูดมาทั้งหมดนี้ผมว่าเราสามารถสรุปให้คะแนนกับหนังเรื่องร่างทรงได้ครับว่า โอเค ผมชอบเรื่องที่เขาเล่า บรรยากาศที่เขานำเสนอในหนังนี่คือสุดยอดเราชอบมากๆไม่มีแผลเรื่องการทำ production เลย สนใจ เขาจบแบบนี้เนี่ยโอ้โหขอบคุณเลยฮะอันนี้คือขอบคุณเลยผมอยากเห็นหนังที่กล้าจบแบบเนี้ยแล้วเป็นหนังไทยมานานแล้ว ผมรู้ พูดแบบนี้ได้ฮะ จบแบบเฉลยให้มันชัดเจนอ่ะง่ายกว่าเยอะเลยครับ จะไปยากอะไรถูกไหมฮะก็เขียนเอาไว้ซะว่าความจริงคืออะไรแล้วก็ ค่อยๆแจก กุญแจไปทีละดอกระหว่างทางจนสุดท้ายได้ครบทุกดอกแจกจิ๊กซอว์ไปทีละชิ้นละชิ้นละชิ้นจนสุดท้าย ก็ครบชิ้นสุดท้ายวางโป๊ะไปภาพชัดเฉลยจบ happy ending end credit ขึ้น ง่ายกว่าเยอะเลยฮะ แต่ จบแบบนี้เนี่ย ทั้งยากทั้งเสี่ยงแต่เขาเลือกทำฮะ ต้องนับถือเลยฮะต้องนับถือเลย มีคนถามเยอะว่าเทียบกับ The Wailing เป็นยังไงเนี่ยผมเท่าที่พูดได้โดยไม่ spoil อ่ะ พูดตามตรงมันก็ชวนให้นึกถึงครับ แต่ถ้าจะบอกว่ามันเป็นการถอด The Wailing มาเป็นให้เป็นไทยเนี่ยเขาก็ถอดออกมาได้ดีมากนะครับไม่ได้มีความรู้สึกว่าแค่เป็น The Wailing ฉบับไทยอ่ะไม่ใช่อ่ะ มันมีร่างทรงมีอะไรต่อมีอะไรที่เป็นตัวของตัวเองเยอะครับ พูดมาเยอะก็เหมือนจะอวยกันให้คะแนนเลยดีกว่าดังนั้นแล้ว จุดไม่ชอบก็มีนิดๆหน่อยๆแต่ส่วนใหญ่จะชอบแล้วอยากจะแนะนำให้หลายๆคนไปดูครับใจผมอ่ะผมลุ้นผมอยากให้หนังแบบเนี้ยได้เงินผมอยากให้หนังแบบเนี้ยประสบความสำเร็จในบ้านเราผมอยากให้หนังแบบเนี้ย คนไทยชอบดังนั้นสำหรับผมเองผมไม่ใช่นักวิจารณ์อะไรดีเด่นอะไรนะครับผมก็แค่คนดูหนังธรรมดาธรรมดา เต็ม10ผมให้ 8.5 แล้วกันครับ <laughs> มีคนถามแน่นอนจุด5ตัดอะไรผมติดเรื่องช่างภาพจริงๆฮะเรื่องพี่บุญส่งเนี่ยคุณบุญตัวละครคุณบุญส่งเนี่ย ผมเอามาเป็นข้อสังเกตเฉยๆผมจริงๆผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับแกมากมายหรอกฮะแต่ว่าเรื่องช่างภาพผมติดจริงๆฮะแต่ผมไม่ติดมาก และนั่นคือร่างทรงครับ